มาตรการที่2เนี่ย quarantine เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ในการควบคุมโรคแต่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและก็ธุรกิจ เราจะทำอย่างไรเนี่ย ให้ประเทศไทยเนี่ยมีภาพของการ quarantine ที่ สะดวกสบาย นะครับปลอดภัย แล้วก็ในขณะ quarantine เนี่ยทำงานได้นะครับ ก็เป็น smart quarantine เนี่ยมีหลายประเทศกำลังศึกษากันนะครับว่าถ้าเราตรวจ หาเชื้อแล้วเนี่ย เราต้อง quarantine สั้นขนาดไหนไม่จำเป็นต้อง14วัน อาจจะเป็น5วัน7วันหรือ10วันพอให้สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้ กำลังศึกษากันอยู่นะครับว่าระยะเวลา quarantine เนี่ยขนาดไหน ส่วนสถานที่ นะครับเราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วแต่จำนวนยังไม่พอหรอกครับ ต้องเพิ่มขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขเอาโรงแรมเอารีสอร์ทเอาโรงพยาบาลกรมผมเนี่ยนะครับอาจารย์สวภาเนี่ยผลักดันโรงแรมรีสอร์ทเป็น alternative quarantine ผลักดันโรงพยาบาลให้เป็น hospital quarantine มาถูกทางแล้วครับ แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเราเปิดประเทศพวกนี้จะรองรับเราได้ทั้งคนเข้ามาได้ทั้งเงิน เข้าประเทศ